สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนซีวันนี้วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศตลาดไนท์บาซ่า ในวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้นปีหกเจ็ดเลยนะคะวันนี้ก็มีนัดอยู่ตลาดธีรวัฒน์โยธินแล้วก็มี ตลาดไนท์ก็มีทุกวันนะคะแต่วันนี้เราเลือกมาที่ตลาดไนท์ช่วงหลังเทศกาลปีใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในตลาดไนท์ว่ามีอะไร กันบ้างในวันนี้นะคะ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ เรามา เดินตลาดไนท์กันนะคะ Let's go วันนี้มีนัดหลายนัดนะคะมาดูว่า เวลาวันที่มีตลาดนัด ธีรวัฒน์โยธินตลาดไนท์จะเงียบไหม เรามาดู คนก็ยังคึกคักนะคะช่วงต้นปีใหม่ มีขนมนะคะ กุ้ยช่ายนึ่งนะคะนี่ ของหวานนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คนก็เดินปะปลายนะพี่ นะคะ ตลาดไนท์ ทอดปลาหมึก อืม น่าทานนะคะ ก็นี่นะคะแล้วเดินนะคะตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์อันนี้ก็จะเป็นบัวลอยแต้ฉิวนะคะ นี่ นี่ที่เราเคยรีวิวแล้วนะคะ อาหารสองฝั่งนะคะวันนี้ เก็บนะคะช่วงหลัง ปีใหม่ก็จะ วันนี้มีหลายนัดก็เลย เบาบางไปไหม นะคะ ก็ดีนะคะไม่อึดอัดนะเขาก็มีคนมาเรื่อยๆนะคะรอบ ตลาดไหนก็จะเปิดถึงสามทุ่มนะคะสี่ อาหารเขาก็จะทำร้อนๆเลยนะคะนี่ มีไส้กรอกย่าง หมูย่างนะคะ บาร์บีคิวนะคะ อืมอาหารเร่งด่วนนะคะ แล้วก็บาร์บีคิวก็สิบบาทนะคะ ไม้ยี่สิบไม้สิบนะคะ ปลาหมึกเจ็ดสิบนะคะแล้วก็หมูปิ้งสิบบาทนะคะ นี่ ย่างย่างร้อนๆเลยนะคะ อืม คนเยอะเริ่มเยอะแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมไข่เต่า มีเผือก ถั่วมะพร้าวนะคะโหน่ากินนะเพื่อนอันละห้าบาทกดไลค์ให้เลย
เออต้องพูดว่าไงมันไม่มีความจำเป็นที่หนูจะ
บาร์บีคิวหม่าล่านะคะ หมูทอดรสเด็ดแมลงภู่นะคะนี่ มากี่รอบกี่รอบก็น่าทานเหมือนเดิมนะคะอาหารตลาดไนท์นะพี่ วันนี้เพราะว่าวันนี้มีมีตลาดวีรวัฒน์ด้วยนะคะแต่เราเลือกมาตลาดไนท์ นะคะลองมาเดินวันที่มีตลาดสองตลาดนัดเป็นยังไง นี่มีห่อหมกทะเลด้วยนะคะ รวมทะเลห่อหมกไข่แมงดาห่อหมกปลาอินทรีห่อหมกกุ้งห่อหมกปูนะคะสามสิบห้าบาทนะคะ สามห่อร้อยนะคะ มายำ มีไก่ฉีก เมนูนี้น่าสนนะเพื่อน ไก่ฉีก เราไม่เคยเห็นนะคะ อืมมีไก่ฉีก นะคะ ซึ่งมีไก่ฉีก
เฮ้ยตอนแรกอ่ะกูคิดเลย
ขอดูได้ไหมลูก
แล้วพอ
ขอถ่ายได้ไหม
เออใช่
อันนี้มีไก่ฉีกนะคะตลาดไนท์นะคะ ว้าวน้องทำนะคะ กล่องเท่าไหร่คะ สี่สิบเก้าบาทนะคะนี่ ของกินหลายอย่างนะคะเพื่อนไก่ฉีก น้องทำใหม่ๆเลยก็ใส่กล่องไว้เลยมีตะเกียบมี เรียบร้อยนะคะโอ้น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนจีก็อยู่ตลาดไนท์ขายทุกวันใช่ไหมครับ ขายทุกวันนะคะอยู่ตลาดไนท์ตรง ก็ เยื้องๆทางเข้า เทศบาลนะคะตรงหน้าตรงนี้นะคะนี่นะคะเพื่อน น่าทานมากเลยสี่สิบเก้าบาทนะคะมีไก่ฉีกนะคะ พิเศษห้าสิบเก้าเติมน้ำพริกหนังไก่ถ้วยละสิบห้าบาทนะคะก็มาได้เลยมีมีสแกน คิว อาร์ Code ด้วย นะ ไปแล้วครับขายดีๆนะครับผม โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เนี่ยหนังขับน่าทานมากเลยเพื่อน ยั่วน้ำลายเลย นะคะไป เดี๋ยวเราไปดูผัดมักกะโรนีร้านนี้ผัดไทยโบราณนะ วันนี้เรา โอ้ ผัดไทยโบราณร้านนี้ เจ้าดังนะคะตี เนี่ย เจ้าตำรับเลยนะคะร้านนี้ พอดีวันนี้มีตลาดนัด วีรวัฒน์โยธินตลาดก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะเพราะว่าแบ่งกันไปหลายทางนะคะแต่ว่า ก็ยังมีคนมาเดินนะคะอาหารสุกี้ข้าวต้มปลาหมู ข้าวต้มปลานะคะสุกี้ โอ้ เนี่ย ขายสุกี้ข้าวต้มปลา ทำสดๆเลยนะคะเนี่ย น่าทานมากเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ สุกี้ข้าวต้มปลา ข้าวต้มหมูสี่สิบห้าบาทนะอยู่ตลาดไหนนะที่นะคะมาตรงนี้ได้นะคะ นะคะโจ๊กหมูข้าวต้มปลา อืม นะคะ ปังมากเลยในช่องนะคะ สองพันห้าร้อยวิวแล้ว ปังมากอร่อยด้วยนะคะเจ้านี้นะคะ ขายทุกนัดเลยนะคะ กุ้ยช่าย อร่อยนะคะ
ข้าวหมกไก่จ้า
มีข้าวหมูไก่
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่นะคะตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์
อยากก็แวะมานะคะ
นะคะ มี
ข้าวหมก
ร้าน ร้านนิยะ
ร้านนี้ยะค่ะ
นิยะ นิยะ
ข้าวหมกไก่ทอดค่ะ
ข้าวหมกไก่ทอดนะคะมีเบอร์โทรนะคะจัด แบบรับออเดอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
รับออเดอร์ด้วยนะคะร้าน
อร่อยอร่อย
ข้าวไก่ทอดหาดใหญ่นะคะศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองเก้าห้า
ข้าวหมกไก่จ้า
ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองเก้าห้าก็ข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่ร้านนิยะนะคะ ก็มี จัดรับตามงานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะมีเบอร์ด้วยนะคะเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเราทวนเบอร์ใหม่นะคะถ้าใครสนใจก็
แวะมาชิม
เออแวะมาชิมได้ที่ตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์ข้าง
ข้าวหมกไก่จ้า
ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองเก้าห้า ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าศูนย์สามสองเก้าห้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่านะคะสวย ขาใหญ่ๆเลยนะคะพี่
ข้าวหมกไก่จ้า
นี่คอยดูหน้าตาเลย
ลูกแม่ค้าค่ะข้าวหมกไก่จ้า
กล่องสี่สิบห้าใช่ไหมคะ
กล่องละห้าสิบจ้า
กล่องละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆที่
จ้า
ขาเบิ่มๆเลย
เบิ่มเลย ข้าวหมกไก่จ้า
จุกๆเลย
จุกๆเลยค่ะ
จุกไปเลยกล่อง
ข้าวหมกไก่จ้า
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเค อ่ะมาข้าวโพด คลุกเนยนะคะมี ขนมปังเฟรนช์ฟราย
ข้าวหมกไก่จ้า
แซนด์วิชสิบห้านะคะนะคะ อาหารตลาด ไนท์บราซ่าก็จะ สดๆเลยนะ เอฟ ซี เราทำให้เห็นเห็นเลยนะคะ ส่วนมากเขาจะทำให้ร้อนๆเลยย่างเห็นร้อนๆเลยนะคะเหมือนตรงนี้นะ ก็ย่างผมร้อนๆเลยนะคะสิ นี่เขาจะทำใหม่สดๆเลย นะคะให้เลยนะคะ อืมอันนี้ก็จะเป็นสลัด ผลไม้สี่สิบ บาทนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวดูตลาดนะคะ นี่ มาล่าบ้านชัยดี ดูความสดเลยนะคะที่ อ่านี่คือบรรยากาศตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์นะคะวันนี้วัน พุธ ก็จะ บางเบาแต่ว่าอาหารก็น่าทานนะคะคนมาเรื่อยๆนะคะพี่คนก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ประจำ มาสุรินทร์ไม่ต้องกลัวอดนะคะ เอฟ ซี มาเที่ยวสุรินทร์นะคะไม่ต้องกลัวอดนะคะอันนี้ร้านลาบสุรินทร์ตลาดไหนนะอันนี้ร้านลาบนะคะ ก็มาได้เลยทั้งมีทุเรียนแกะ บริการเลยนะคะขนุนทุเรียนนะคะให้บริการเลย มุมนี้สวยงามมากเลยพี่ โอ้ตลาดไปไกลถึงนู่นเลยเหรอ อันนี้ก็น้ำพริกนะคะโอ้ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาเดินตลาดไหนกันได้นะเพื่อน ชอบอะไรก็สั่งได้เลยข้าวเหนียวปิ้งก็จีก็มี ข้าวจี่นะคะอืม เราจัดตลาดได้ สวยงามนะคะ เอฟ ซี ก็เราเดินตลาดวีรวัฒน์บ่อยแล้ว เราก็มาเดินตลาดไหนบ้างนะคะเพื่อนก็ชม หลายๆตลาดในสุรินทร์หลังเทศกาลปีใหม่ นะคะ มุมนี้สวยมากเลยนะจี เราไม่ได้มาช่วงปีใหม่นะคะ เนี่ยสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ
สองห้าหกเจ็ด
เพจอะไรนะลืมชื่อเพจแล้วเพจอะไรนะ
ช่อง YouTube ตะวันรัศมีค่ะ
ช่อง YouTube ตะวันรัศมี
ค่ะตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
กดไลค์แต่ผมเนี่ยลืม
เดี๋ยวให้เขากดไลค์ให้นะคะ
ค่ะก็
ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์จ้าตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็
ยังไงกดติดตาม
อันนี้ก็ไก่ใต้น้ำสูตรสมุนไพรแซ่บถึงใจเฮียคิวเฟซบุ๊กก็ตะวันรัศมีค่ะ
แล้วเฟซบุ๊กอ่ะ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะถ่ายแต่งานในสุรินทร์
ใหม่ทุกวันนะคะไก่
ตะวันรัศมี
ค่ะสดใหม่ทุกวันนะคะ อ๋อน้องมีนักเรียนมาเหรอคะวันนี้ เออนะคะ ถ้าเรามาก็ต้องมาไก่เฮียคิวนะคะเราอันนี้เน้นๆเลยนะคะอร่อยนะคะเพราะว่าทานมาแล้วนะคะรับรองได้นะคะ
ครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราเก็บมุมขอบคุณ
แล้วใครตัดงานให้ป้าป้าตัดงานเองอ่ะ
ตัดเองค่ะ
เก่ง
อันนี้คือเจ้าของเฮียคิวไก่ใต้น้ำสูตรสมุนไพรศูนย์หกสอง ห้าแปดศูนย์ แปดเจ็ดเก้าเก้า ศูนย์หกสอง ห้าแปดศูนย์ แปดเจ็ดเก้าเก้า นะคะก็อยู่ที่ตลาดไนท์นะก็จะทำ ใหม่ๆเลยนะคะไก่นี่ให้เรา
ดูก่อนครับพี่ร้อนๆเลยครับ
ไก่ร้อนเลยนะคะ
ถุงละสี่สิบบาทครับพี่
สี่สิบบาทนะคะ สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะมุมนี้ก็ ในช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะมาเดินตลาดไนท์บราซ่าสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนพี่ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อน เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ